9 ปี 50-59 ปี และ 60 ปีค่ะ รวมทั้งหมด 15 รุ่นนะคะ ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลชนะเลิศนะคะ 1,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 600 บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะถ้วยรางวัลมีเหรียญที่ระลึกให้ด้วยค่ะ แล้วสำหรับผู้ที่กรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ หางบัตรนั้นได้โปรดอย่าทิ้ง ไว้มีจับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ปีนี้เพียบเลย เดี๋ยวขอเรียนให้ท่านทราบเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจนะคะ มีเยอะแยะจริงๆ เริ่มจากนี่เลย มีไมโครเวฟ มีพัดลมตั้งโต๊ะ มีหม้อหุงข้าว 30 คันเลย แล้วก็มีผ้าห่มด้วย ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเราเตรียมมีผู้สนับสนุนกิจกรรมของเราสำหรับนิ่มซีเสงจำกัดสาขาสันป่าคอยนะคะ และก็บริษัทแลคตาซอยจำกัด ธนาคารไทยพาณิชย์โรงพยาบาลแมคคอมิดสวนหน่วยอ่างนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนของรางวัลมีธนาคารออมสินสาขามีโชค
อันนี้ก็คือผู้ใส่นะครับก็จะอยู่หลังบัตรนะครับหลังบัตรของท่านนะครับ
ค่ะ เห็นท่านนายกบอกว่าวันนี้อาจจะมีเพิ่ม แล้วก็ลุ้นกันต่อไปอาจจะมีโอ้โห
ครับก็มีรางวัลพิเศษด้วย
ก็เรียนเชิญเลยนะคะสำหรับผู้ที่มาถึงในบริเวณโรงเรียนดาราวิทยาลัยของเราค่ะขอต้อนรับคุณค่ะ
ก็เรามีบัตรจำหน่ายนะครับแต่ถ้าที่มีบัตรแล้วนะฮะก็จะมีช่องของแต่ละรุ่นนะฮะก็เข้าไป
ใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่
ก็จะมีรุ่น 12 ปี 15 ปีนะครับ
มีป้ายอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ
18 ปีนะครับ 20 ถึง 30 ปีนะครับแล้วก็ 30 ถึง
คึกคักมาก
39 ปีนะฮะ
ๆค่ะ
39 ปีถึง 40 ปีนะฮะหลายรุ่นมากนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็จะเป็น 50 ปีถึง
59
49 ถึง 50 มาไวๆนะครับพี่สมบูรณ์นะครับอันนี้โอ้มาช่วยกันทุกปีนะครับ
40 ถึง 40 เลย
ลงรุ่นไหนครับเนี่ยพี่สมบูรณ์
แก้วมารับใบสมัครด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ
ในนะฮะแต่ว่า
เก็บไว้นะคะอันนี้ไว้เป็นหลักฐานในการรับของรางวัลพับให้ดีเลยทีเดียวเชียวเก็บไว้
ครับ ไว้ในกล่องแล้วนะครับอันนี้เราเก็บไว้อย่างดีนะครับเพื่อสิทธิ์ของท่านนะครับ
เลยไม่ได้หายไปไหนนะคะไม่ต้องกลัวว่าเอาไปไหนหรือเปล่าเก็บเส้นชัยแล้วใช่ไหมคะโอ้ยได้เข้าเส้นชัยได้รางวัลแล้วก็มานี่เลยลุ้นกันต่อว่าได้อะไรกลับบ้านอีกหรือเปล่าเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ ครับ ก็คุณเลนิกาครับก็อย่าลืมนะครับบอกว่าท่านนะครับตรงใต้ต้นมะขามนะครับซึ่งมะขามต้นนี้นะฮะมีประวัติอันยาวนานนะครับต้นใหญ่ที่สุดนะฮะได้รับรางวัลของในเชียงใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เหรอคะ โอ้
ใหญ่อย่างนั้นแข็งแรงอย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะน่าเกรงขามนะคะสำหรับมะขามเนี่ยนักกีฬาทุกท่านคะถ้าหากว่าคุณลงทะเบียนแล้วนะคะยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วสามารถไปรองท้องได้ด้วย
ครับ ครับผม เติมพลังนิดหน่อยนะว่า
บางท่านนะคะอาจจะไม่ได้ทานอะไรเลยมาแต่เช้าอาจจะมีอาการหิวได้เติมสักหน่อยเล็กน้อยแต่เยอะไม่ได้นะคะจะเกิดอาการจุกได้ค่ะ สำหรับผู้ที่มาถึงในบริเวณ
ลานจอดรถนะฮะนะครับให้ท่านไปจอดด้านหลังนะฮะ
ด้านสนามฟุตบอลด้วยไหมคะ
ครับแต่ว่าถ้าเต็มนะครับก็จะมี
ค่ะ ทางโรงเรียน
ทางโรงพยาบาลแมคโครนิกนะครับให้
ค่ะ ค่ะ
อนุเคราะห์สถานที่นะครับที่สมบูรณ์รออยู่ที่เต็นท์อำนวยการนะครับตรงโต๊ะลงทะเบียนนะครับตรงนี้นะฮะ คุณสายพินอินประดุลนะครับท่านอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้คุณสมบูรณ์นะครับ รอท่านอยู่นะครับขอมาหาพี่สมบูรณ์ด้วยนะครับ
นักกีฬา
ขอบคุณครับ
มารับบัตรด้วยนะคะคุณ
มันง่ายทั้งคู่อ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมอีเนี่ยอาจารย์จะมากลัวว่าโอเคนักวิ่งมาเราจะมองเห็นหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมอาจารย์จะไม่เห็นได้ยังไงผมอยู่ข้างหน้าตะโกนบอกอาจารย์ก่อนแล้ว ชายมาแล้วอาจารย์โอเคเตรียมตัวเลย เร็ว 60 ปีง่าย
Looking down at the photograph. Those summer days and I thought I found
เขต 3 นาทีนะครับ เราจะทำการปล่อยตัวแล้วนะครับขอให้ท่านมาที่จุดปล่อยตัวด้วยนะครับนักกีฬาทุกท่านครับ
นะคะ ก็ขอเชิญนักกีฬาทุกท่านที่เข้าแข่งขันบริเวณจุดสตาร์ทนะคะและก็ขอเรียนเชิญกรรมการสมาคมผู้ปกครองและคุณครูนักกีฬาทุกท่านนะคะบริเวณจุดสตาร์ทค่ะ และครู โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะที่เวทีพิธีเปิด